ผู้หญิงก่อนสองคนไป
ซ่าแต่ยังสั่นๆ
ใช้ใช้ไมค์ไหมคะ
ไป
ไม่ต้องใช้ลูก
โอเคค่ะ
จับคีย์ก่อน
เอออยากเต้นได้บ้างอ่ะ
เนี่ยก็พระอาจารย์
อย่า
เอาพี่แกสอนไว้
ใช่รู้ได้ไง
ห้ามงงนะเนี่ย
ก็ไม่เรื่องนั้นเรื่องเดียว
โอเค
เอาเอาใหม่นะแป๊บนึง
รู้แค่จะท่าตะกอกกระจกเลย
ที่เราไอ้อายมันแปลว่าเพิ่งจะ modify นะใช่ละใช่ละไม่รอละที่จะลุยซะที่ถอยนะไม่ได้กลัวแบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะใช่เลยใช่เลยไม่ลุยแล้วเธอจะติดใจเธอเออไม่เคยจะอายก็แบบว่าเคยพอเป็นสไตล์นะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้เพราะเธอจะโดนซะ
ของสาวเรามีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ชัวร์แล้วเราจะเข้าไปซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ซาแต่แบบหัดไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นที
ถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย
สูงไหมแม่ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่
งั้นลองกระโดดไปด้วย กระโดดไปด้วยทั้งสองทั้งสองคน ท่อนไหนที่เป็นของแคทข้ามไปก่อนนะ
ค่ะ
โดดนะ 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 โดดไปเลยอ่ะ
ที่เห็นว่าเราไอ้อายมันแปลว่าเพิ่งจะ modify นะใช่ละใช่ละไม่รอสักทีจะลุยซะ
ที่ถอยนะไม่ได้กลัวก็แบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะใช่ละใช่ละไม่ลุยแล้วเธอจะติดใจ
ไม่เคยจะอายก็แบบว่าเคยมาเป็นสไตล์นะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พร้อมแล้วเธอจะโลนซะ
ของสาวเรามีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ชัวร์แล้วเราจะเข้าไป
ซาแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ
ซาแต่แบบหัดไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นที
ซาแต่แบบวันๆกันเลยต้องถอยถอยทุกที
ถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยังสู้ตาย
โอเค ได้ได้ได้ นอกนั้นก็เหมือนเดิมแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
บวกบวกหกนะครับ
บวกหกบวกหกตอนนี้คือมันพลิกหมดพลิกเลยอ่ะ คือร้อง
ไปชุบปีดู
เลย
ไปชุบปีดูไป
อ่ะ